ค่ะถาม
บอกว่าถามว่าผู้หญิงเนี่ย มักมีอารมณ์ทางเพศเวลาใดมากที่สุด อ๋อเมื่อสักครู่นี้ช่วยตัวเองนะคราวนี้ถามอีกละบอกผู้หญิงมักมีอารมณ์ทางเพศเวลาใดมากที่สุดส่วนใหญ่อารมณ์ทางเพศจะเกิดขึ้นในเวลาใดมากที่สุดและหลังจากนั้นควรจะทำอย่างไร
จริงๆแล้วเนี่ยความต้องการทางเพศของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันมีการศึกษาทางจิตวิทยาว่ามีความต่างกันนะ
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอฮะ
ไม่เหมือนกันเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนะ เวลามีความเครียดเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าการที่ได้แบบสัมผัสได้ใกล้ชิดแล้วก็ได้นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ตัวเองรักเนี่ยช่วยคลายเครียด
อ๋อเหรอฮะ อ๋อมิน่าเขามีคำขวัญที่ว่าเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายอย่างนี้เขาอย่างนี้
<laughs>
อ๋ออย่างนี้มันคลายเครียดได้เหรอเซ็กส์
อันนั้นไม่ค่อยเกี่ยวกับความเครียดเท่าไหร่นะ <laughs> คือผู้ชายเนี่ยถือว่าเซ็กกับการคลายเครียดเนี่ยเป็นเรื่องไปด้วยกันเมื่อเราจะเห็นว่าผู้ชายจำนวนมากจะใช้วิถีชีวิตนี่คือพอเครียดปุ๊บก็ไปอาบอบนวดไปอะไรเห็นไหม
ครับถูกอ๋อใช่ใช่
ใช่
ไปอาบน้ำ
เอาเรื่องของความเครียดกับผู้ชายเนี่ยจะเชื่อมโยงความเครียดกับเรื่อง ที่ระดับปานกลางนะหรือน้อยเนี่ยเข้ากับเรื่องเพศนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ยถ้ามีความเครียดปุ๊บจะมีความชะงักงันในเรื่องเพศ
ครับ
จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ใครมายุ่งหรือให้ใครมาอยากให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออใช่ ปวดหัว
เพราะถ้าถามบอกว่าผู้หญิงที่เวลามีความต้องการเพศคือเวลาไหนก็เวลาที่อารมณ์ดี
อารมณ์ดีไม่เครียด
เวลาที่ไม่มีความเครียดเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญ
เออมันต่างกันจริงๆอย่างที่คุณหมอว่าจริงด้วยเออจริงนะฮะ
เพราะ ฮะ
ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของผู้ชายกับผู้หญิงในชีวิตคู่อย่างหนึ่งที่บางทีทั้งสองฝ่ายมองข้ามไป
จริงจริง
นะครับเพราะถ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจซึ่งกันและกันมันมีสองเข้าใจนะ
อ่าฮะ
คือต้องเข้าใจตัวเอง
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันเพราะถ้าเข้าใจตัวเองอย่างเดียวก็เป็นคนเห็นแก่ตัวนะคือฉันจะเอาอย่างฉันเท่านั้นน่ะเธอจะเป็นยังไงฉันไม่สนใจ
อืม ใช่ ใช่ใช่ อ่า
นะฮะ แต่ว่าถ้าเข้าใจแต่ฝ่ายเขาแล้วไม่เข้าใจตัวเองเลยมันก็ลำบากเหมือนกันนะชีวิตไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นก็สมดุลระหว่างสองอย่าง
อืม ครับครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างสำหรับฝ่ายหญิงนะครับการที่เราเข้าใจว่าเรามีความต้องการเพศในเวลาที่เรารู้สึกสบายเรารู้สึกว่าผ่อนคลายเนี่ยเพราะฉะนั้นการเวลาเข้าบ้านนี่บางทีก็ทำใจให้สงบอะไรเงี้ยนะรู้จักหายใจคลายเครียดอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ อ่าครับ ครับครับ
แล้วก็ อันนี้ก็จะช่วยให้ชีวิตคู่กับสามีดีขึ้นนะครับ
แฟนผมเนี่ยเวลาเครียด เขาจะไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งเสร็จ happy ฉะนั้นช่วงเวลาผมก็ต้องหลังจากที่เธอช้อปปิ้งเสร็จนะ <laughs> ถึงจะคุยกันรู้เรื่อง
แต่ว่าคนเราสามารถที่จะเรียนรู้ผมเคยบอกกับคุณฮาร์ทใช่ไหมกับคุณหมอต้อว่าที่จริงแล้วเนี่ยการคลายเครียดที่ดีที่สุดเนี่ยสามารถทำในบ้านได้
โอ
เช่นคู่สามีภรรยาเนี่ยเราจะแนะนำเรื่องการ
้
นวดฝ่าเท้าแล้วก็นวดกล้ามเนื้อคลายเครียด
โอ้นี่ดีมากดี
อืม
อันนี้เนี่ยจะช่วยมากเลยว่า
มากเลยครับ ครับ
แล้วก็เป็นการถ้าวันนั้นมันจบลงโดยไม่มีเพศสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องดีได้ผ่อนคลายถ้าวันนั้นมันกลายเป็นปฐมบทที่นำไปสู่การที่แบบมีความรู้สึกทางเพศขึ้นมาแล้วมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องดีดีทั้งสองอย่าง
อืม อืม จริงๆแล้วเรื่องเพศสัมพันธ์นี่คุณหมอถือเป็นคำตอบสุดท้ายของชีวิตสมรสไหมครับทุกคนเราควรจะมาให้ความสำคัญกับเรื่องเนี่ย
จริงๆ
เรื่องเพศคำถาม
การถึงจุดสุดยอดอะไรอย่างนั้นไหมครับทั้งหมดที่ถามมาเนี่ย
แล้วเนี่ยพอมีชีวิตครอบครัวผ่านไปนานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะฮะทั้งสองฝ่ายก็จะได้ข้อสรุปนะครับว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญ ในทางยุโรปเนี่ยเขามีการศึกษาเลยว่าผู้หญิงเนี่ยหลังจากผู้หญิงยุโรปซึ่งก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเพศมากนะ
ครับ
เพราะว่าแบบเขาถูก ผลักดันด้วยอิทธิพลสื่อเยอะ
อืมอืมอืม
พอผ่านชีวิตมาถึงขึ้นเลข3แล้วเนี่ย
ครับ
ก็มักจะยอมรับว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตที่อยากจะมีผู้ชายที่อายุมากกว่าสัก10 ปี นะครับเพื่อที่ว่าจะให้แบบเป็นผู้ชายที่มีวุฒิภาวะแล้วก็อยู่กันในลักษณะที่เป็นเพื่อนกันมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในที่สุดเนี่ยเรื่องของทางเพศจริงๆเนี่ยก็มีบทบาทในชีวิตสัก 20% ส่วนอีก 80% เนี่ยเป็นเรื่องความที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมีความผูกพันกัน
ครับ
นะครับ เพราะตรงจุดที่ผู้ใหญ่ไทยใช้คำว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนี่ยนะยังเป็นจุดที่สำคัญ
ครับ
แต่ช่วงที่เรามีพลังมากๆนะ25 30 35อะไรอย่างเงี้ยนะแน่นอนนะเรื่องเพศมันอาจจะเข้ามามีความผูกพันมากๆคราวนี้บางคน พอวัยมันเริ่มผ่านไปแล้วเนี่ยก็ควรจะเริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงละ แต่ว่ามันไม่ยอมรับ เพราะอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลเพื่อนอิทธิพลสื่อพวกนี้ตัวดีทำให้คนเราเนี่ยยังรู้สึกแบบว่าหลอกตัวเองอยู่เสมอแล้วก็สร้างความต้องการหลอกๆขึ้นมาแล้วตัวนี้ก็ทำให้เป็นปัญหาสังคมมากทีเดียว
รักคืออะไร รักคืออะไร